กราบสวัสดีค่ะ FC สาวฝนแฟนเพจสู่คู่สู่คนคือเก่าจ้า <laughs> พี่น้อง วันนี้นะคะมาเข้ากองถ่ายค่ะ มาพ้อหน่อไม้มันขึ้นอยู่กอไผ่ในตำนานพอดีจ้า ช่วงนี้หน่อไม้เกิดหลายหลายจ้า พ่อใหญ่เพิ่นก็เลยถามว่า ฝน ฝน เอาหน่อไม้ไปกินบ่ เอาหน่อไม้ไปกินอยู่บ่จักหน่อสองหน่อ ฝนก็ว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อใหญ่ อยู่เฮือนก็มีแน่อยู่ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เอาไปแน่ เอาไปแน่พ่อใหญ่ บ่อยากให้มันลามออกมา ข้อยก็เลยว่าคันซั้นก็เอามาก็ได้พ่อใหญ่ <laughs> ของข้อยเป็นคนบ่ค่อยมักได้เนาะ อิหยังพอได้ข้อยก็เอา <laughs> มาถ่ายหนังข้อยก็ได้หน่อไม้กลับเมือยังว่าพี่น้อง ลาวก็เลยสับให้ข้อยสองหน่อบักใหญ่เลยจ้า จักสิกินเบิดบ่ แต่ว่าไคแน่หน่อไม้อันนี้มันเป็นหน่อไม้หวานจ้า เพิ่นชื่อว่าหน่อไม้กิมซุง กินกับหยังก็แซ่บเด้อจ้า เอาไปต้มใส่กระดูกหมูก็แซ่บ เอาไปลวกก็แซ่บ เอาไปต้มก็แซ่บ เอาไปแกงก็แซ่บจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยมีรสขมเนาะ ต้มแป๊บเดียวก็จืดละจ้า เหมาะสำหรับการประกอบอาหารมากๆ เลยจ้าพี่น้อง นี่ค่ะก็เป็นอีกหน่อหนึ่ง พ่อใหญ่ลาวก็เตรียมสิสับให้น้ำฝนแล้วจ้า การสับนี่ก็บ่แม่นว่าสิสับจั่งใดก็ได้เด้อจ้าพี่น้อง มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในการสับค่ะ ต้องใช้บักจกแล้วก็ใช้ด้ามขวานตอกลงไปแนวนี้ค่ะ มันก็จั่งสิถืกหลักถืกสูตรเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ของเฮาก็สิออกมาอย่างงามๆ ออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ งัดค่ะพ่อใหญ่ งัด อุ้ย งัด งัด งัดจั่งใดก็บ่ออกจ้าพี่น้อง หน่อนี่ซะมาหยาบซะมามึนแท้ เว้าก็บ่ทันขาดคำว่าแม่นมันสิออกง่ายๆ ติจ้าพี่น้อง ออกบักยากจ้า หน่อไม้มันอยู่เลิกเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ยืนให้กำลังใจลาวว่าสิออกยามใดดอกจ้า <laughs> ข้อยก็บอกลาวว่า พ่อใหญ่นี่มันกอไผ่ในตำนานเด้จ้า มันก็สิออกยากนิดนึง ลาวก็แนมหน้าข้อยแล้วก็เฮ็ดหน้างงๆ แหมพี่น้อง เพิ่นก็สิคิดในใจอยู่ดอก กอไผ่ในตำนาน แม่นกอไผ่อิหยังของมึง <laughs> สับอยู่โดนเติบ สับจั่งใดก็บ่ออกแหมพี่น้อง สับได้คราวหนึ่งลาวก็ว่า ฝน ฝน มา มาดึงเอา ดึงเอา ข้อยก็ไปดึงแหมพี่น้อง บึดจ้ำบึด บึดจ้ำบึด ดึงจนว่าออกมาพุ้นน่ะ หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้า ก็สมลาวสับยากอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ตั้งแต่น้ำฝนไปดึงก็ดึงจนว่าเมื่อย ข้อยแฮ่งคนร่างน้อยร่างบาง ให้ข้อยไปดึงแนวนี้ ข้อยก็เมื่อยแล้วเนาะจ้า นี่ค่ะ หน่อไม้ของเฮาที่สับแล้วแล้วได้สองหน่อค่ะ สิไปเบิ่งอีกกอหนึ่ง กอไผ่ในตำนานคือเก่าหั่นล่ะจ้า แต่ว่าอีกกอหนึ่งนั่นสิใหญ่กว่ากอนี่เด้อจ้า หน่อไม้ก็สิหลายกว่า นำพ่อใหญ่ไปเลยจ้า ลาวบอกว่าฟ้าวนำมา ฟ้าวนำมา นี่สิสับให้เบิ่งอีกนี่ เฮาก็นำไปอย่างไวเลยจ้า เดี๋ยวสิบ่ทันช็อตเด็ดเนาะ ทีแรกน้ำฝนก็ว่าสิสับเองหั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าทรงคือสิบ่ไหว เบิ่งร่างข้อยแน่ ข้อยร่างน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง สิมาให้ข้อยสับหน่อมงหน่อไม้ได้จั่งใดเนาะ โอ้ย แค่ข้อยถือหน่อไม้สองหน่อว่างหั่นนี่ กล้ามข้อยก็สิขึ้นละจ้า <laughs> มานำมาเบิ่งบาดนี้ อีกหน่อหนึ่งที่เฮาสิสับเนาะพี่น้อง ก็อยู่ทางหลังกอไผ่นี่ล่ะ หน่อนี่ก็สิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นค้อย มันก็เป็นไฮ่นาพร้อม ไฮ่นานี่ลาวก็หว่านข้าวแล้วเด้จ้า น้ำฝนก็ลุยไป เพิ่นก็ว่า บ่เป็นอิหยังดอก บ่เป็นหยังดอก มาโลด มาโลด ข้อยก็ย่างเวียนไปแบบเกรงใจเนาะจ้า ย้านเหยียบข้าวเพิ่นซั้นดอก <laughs> เพิ่นให้เฮาก็หว่าน <laughs> เห็นบ่จ้า นั่นหน่อไม้หน่อบักใหญ่หนึ่งจ้า อันนี้มันเฮาก็เกิดเนาะ หน่อน้อยๆ ตะมุตะมิ อุจุอิจิ นี่เขาเอิ้นว่าเต้ามันจ้า ทางอื่นเพิ่นเอิ้นจั่งใดน้ำฝนก็บ่ฮู้เนาะจ้า แต่ว่าอีแม่น่ะลาวพาเอิ้นว่าเต้าหน่อไม้ หน่อไม้ในที่นี้ไม่ใช่เต่างอยเต่าอะไรนะคะ ก็คือเต้าหน่อไม้นั่นล่ะค่ะ มันเฮาก็เกิดเป็นหน่อน้อยๆ อุจุ เขาก็เลยเอิ้นว่าเต้าค่ะ นี่ค่ะ หน่อใหญ่ของเฮาที่เฮากำลังสับอยู่ โอ๊ย บ่แม่นเฮาสับแหมจ้ะ พ่อใหญ่สับ <laughs> หน่อนี่ก็ใหญ่ที่สุดเลยจ้ะ ใหญ่กว่าสองหน่อหว่างหั้นเนาะ เพิ่นก็สับออก เพิ่นว่าบ่อยากให้มันออกมา มันสิลามมาใส่ไฮ่นา มันยาก ลาวว่าฮากมันก็หลาย ลาวว่าจั่งซี้จ้า แล้วพ่อใหญ่คนที่เพิ่นสับหน่อไม้ให้เฮานี่ เพิ่นก็เป็นพ่อใหญ่เจ้าของนาหั้นล่ะจ้า เป็นญาติของน้ำฝนเนาะจ้า เพิ่นใจดีจ้า ให้น้ำฝนมาถ่ายละครอยู่นี่มาได้ตลอดเลย เพิ่นบ่ว่าอิหยัง มื้อนี้มันก็ถืกโอกาสประจวบเหมาะที่เพิ่นลงมานา แล้วน้ำฝนก็มาถ่ายละครพอดีจ้า ลาวก็เลยมาสับหน่อไม้ให้ <laughs> แต่ว่าบักม่วงลาวนั่นสามสี่ต้น น้ำฝนก็กินจนสิเบิดล่ะจ้า จักสิว่าจั่งใดเนาะ ยามมาถ่ายละครเมื่อยๆ มันคิดอยากส้มอยากแซว ก็เลยขึ้นกินบักม่วงเพิ่นจนสิบ่เหลือล่ะจ้าพี่น้อง เอ้า บัดนี้ก็ฮอดเวลาการงัดแล้วนะพี่น้อง งัดเอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> ข้อยก็งัดทั้งงัดเนาะพี่น้อง อุ้ย หน่อนี่ซะมาหยาบซะมามึนแท้พี่น้อง บ่ออกจักเทื่อ ดึงบักโดนหนึ่งพู้นน่ะ ออกแล้ว หน่อบักใหญ่เลยจ้า หน่อใหญ่ปานนี้จักสิเอาไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ได้เมนูแล้วล่ะ มื้อแลงว่าสิต้มหน่อไม้ใส่กระดูกหมูค่ะ แบบนัวๆ ซดน้ำซุปโกกโกกฮ้อนๆ อุ้ย คือสิแซ่บคักเนาะจ้า นี่ก็เป็นเมนูเป็นแพลนที่น้ำฝนคิดไว้เนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าจักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดดอก จักสิแล้วงานยามใด นี่เด้มาเบิ่งพี่น้อง นี่กะหน่อไม้ของเฮาอีกสองหน่อที่สับก่อนหน้านี้จ้า พู้นน่ะ หน่อไม้บักหลายหนึ่ง ฝนตกลงมาหน่อไม้ก็เกิดเต็มเลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดว่าเมืองอีสานแล้งให้มาเบิ่งเด้อ ให้จูงแขนกันมาเบิ่งจ้าพี่น้อง มันบ่แล้งปานนั้นดอก หน่อไม้ก็มี ปลาก็มี บักหอยก็มี เห็ดก็มี บ่อึดบ่อยากจ้า ยามนี้จักเห็ดปวก เห็ดเผาะ เห็ดดินเกิดว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่ง มาอยู่เมืองอีสานจ้า บ่แล้งปานนั้นดอก หากินก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้อง คันส่ำสิกินน่ะ บาดนี้ตัดแล้วแล้วก็ได้เอามากองไว้ใต้ฮ่มไผ่คือเก่านี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ยามเฮาเมือเฮาก็จั่งสิเอาเมือนำเนาะ เพราะว่ามันหนัก โอ้ย ช่วงพักกองว่าแม่นสิได้พักพี่น้อง ก็ได้ไปตัดหน่อไม้คือเก่าจ้า <laughs> นี่ก็แล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่เฮาแสดงละครกันแล้วล่ะจ้ะ เตรียมตัวกลับค่ะ อย่าลืมหน่อไม้ที่เราตัดไว้ด้วยนะคะ เห็นเปลี่ยนชุดนี่บ่แม่นมื้อใหม่มื้อใดดอกจ้า ถ่ายละครสองสามเรื่องนะคะ ก็เปลี่ยนชุดไปนำ สับหน่อไม้ก็ต้องสับ ถ่ายละครก็ต้องถ่าย โอ้ย ชีวิตข่อยมารันทดแท้พี่น้อง ทุลักทุเลสตูดิโออีหลีมื้อนี้ พู้นมดก็ยังมากินหน่อไม้ข่อยอีกอยู่ <laughs> โอ้ย หน่อบักใหญ่จ้า เฮาสิกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถือหน่อไม้กลับนะ อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะ น้องๆ เฮาก็ย่างนำก้นกันมา ย่างหลายๆ นำก้นกันมาคือเก่าค่ะ วันนี้มากับน้องแบมแบม ช่างภาพน้องบีม แล้วก็น้องไพริน หรือน้องไผ่นั่นเองค่ะ คือเก่าหั่นล่ะจ้า ก็รับบทเป็นแม่โปแม่หยังเนาะ ก็เลยต้องย่างนำหน้า มาเลยค่ะ น้องแบมแบม เดินมานะคะ ระวังมดนะคะ มดจะกัดขาสวยๆ นะคะ ระวังมดนำ โซ่หน่อไม้ไปก่อนคราหนึ่งกรู ก็ย้านแต่พี่น้องพี่นุงเปิ้นลืมเนาะว่าเฮามีหน่อไม้หน่อใหญ่มานำ <laughs> อุ๊ย พี่น้อง หว่างหั้นนี่เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดจ้า โอ้ย อยากหัวหลาย ตากล้องข่อยก็คาตะข่ายให้ข่อยเนาะ หัวกะตำไม้บักแฮงหนึ่งจ้า ทั้งอยากหัวทั้งหลูโตนทั้งสมน้ำหน้าคือเก่าหั่นล่ะจ้า น้องแบมลาวก็อยากหัวเด้นั่น แต่เพิ่นบ่กล้าหัวดังบ่จัก เพิ่นย้านผู้กำกับบ่จ่ายค่าโตเพิ่น ข้อยก็คือกันหั่นล่ะจ้าพี่น้อง อยากหัวปานใดก็อดเอาเนาะ หัวได้อยู่แต่ว่าหัวค่อยๆ แหม หัวแบบหยอมๆ แหยมๆ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่จ่ายค่าโต เพิ่นสิหักค่าแฮงจ้า อันที่เห็นถ่ายๆ กันนี่ ลาวย่างถอยหลังถ่ายข้อยเด้พี่น้อง หมู่เจ้าว่าลาวเก่งบ่ ข้อยก็เลยชมลาวว่า เอ้า เอา เอา คือเก่งแท้ คือเก่งแท้ผู้กำกับ ฮอตาชมเพิ่นของเครือเด้วังหั้นพี่น้อง <laughs> เว้าก็บ่ทันขาดคำ เลยสิตายก่อนดอกจ้า เลยสิบ่ได้คลิปดอกเนาะ พี่น้องเอ้ย จะแม่นพวกข้อยสู้แดด จะแม่นทุกข์แม่นยาก มื้อนี้แดดก็แดด เอาเหลือเอาหายเลยจ้า แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ฝนบ่ตกมา 2-3 มื้อนะ เหลียวเบิ่งพระอาทิตย์ต้อนรับพวกข้อยดีคักจ้า สิบ่ให้แหล่ให้ก่ำได้จั่งใด ผิวข้อยลดไหม้ลดแหล่เบิด น้องแบมก็จนกลายเป็นสีอื่นค่ะ จากที่มาใหม่ๆ นั่นขาวๆ แหม ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แต่ว่าน้องก็ยังเป็นชานมอยู่แหม แต่ว่าข้อยนั่นติพี่น้อง ข้อยนั่นกลายเป็นกาแฟแล้ว กาแฟก็บ่แม่นกาแฟธรรมดาเด้ อเมริกาโน่ พุ้นน่ะ ดำปื้อปื้ออยู่จ้า นี่ค่ะ โซโตนักแสดง โซโตผู้กำกับ โซโตน้องแบมแบม และโซโตแม่โปไปเลยค่ะ นี่พวกเฮาสู้แดดสู้ลมหน้าดำหน้าก่ำนะคะพี่น้อง แต่ว่างานก็แล้วไว ก็เลยพากันอารมณ์ดีแน่จักหน่อย อันนี้น้องบีมบีมค่ะ บีมบีมมาลักบักม่วงอีกแล้ว นั่นหลักฐานคามืออีกแล้ว เอาเป็นว่าทุกคนในนี้บ่มีไผเห็นเนาะจ้า บ่มีไผเห็น หลับตาไว้ หลับตาไว้ บีมบีมไม่ได้ทำอย่างนั้นค่ะ บีมบีมไม่ใช่คนอย่างนั้น ไปบัดนี้สิพาเมือแล้วเนาะจ้า ฮอดเวลาเมือบ้านของเฮาแล้วจ้า เวลานี้เวลาเลิกงาน เวลาที่ทุกคนรอคอยจ้า มื้อนี้เฮาเฮ็ดงานแล้วไวนะคะ น้องๆ ก็สิยิ้มเปื่อยๆ พุ้นน่ะ แบมแบมเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆ ค่ะ อันนี้สาวเวียดนามเหรือคะ หรือว่านางฟ้าคะ นางฟ้าเป็นคนถ่ายคลิปให้ต่อค่ะ แม่โป๋แม่พญาก็ขับรถไปต่อค่ะ รถก็สิเด้งดึงๆ ทุรักทุเลสตูดิโอแน่นะคะ เพราะว่าทางมันก็กันดารอีหลีค่ะ แต่ว่าถึงแม้ทางสิกันดารปานใดก็บ่เป็นปัญหาดอกจ้า ใจมันรักนะคะ อยู่ในหลืบในซอกในแจปานใด ก็หมุ่นเข้ามาคือเก่าจ้า พู้นน่ะ นางฟ้า นางฟ้าเหรือคะ ทำไมสวยจัง แบมแบมแซบนัวนะคะ ฝากเพจแบมแบมแซบนัวให้น้องแบมแบมด้วยนะคะ อุ้ย จังหวะนี้แม่พี่น้องหันหน้ามาปะทะกัน แบมแบมกับแบมแบมท้อ เจอฝนฝนบ่ล่ะคะ ฝนฝนก็งามบ่แพ้กันเด้พี่น้อง ผู้ใดมักแปลกๆ คือข้อยก็โหวตให้ฝนฝนนะคะ แม่โปแม่พญามาเองเลยค่ะคลิปนี้ <laughs> โอ้ย ข้อยขี่มาได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง จะเบิ่งฝั่งขวามือข้อย ข้อยเห็นป่าเห็ดเนาะจ้ะ ก็เลยชวนน้องแบมแบมว่า มื้อหลังเฮามาหาเห็ดกันบ่แบมแบม แบมแบมก็เลยตอบข้อยว่า ก็ดีเด้เอื้อย แต่ว่าผู้ชายน่ะสิบ่ลากเฮาไปปู้ยี่ปู้ย่ำกระทำชำเราบ่เอื้อย ข้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยังแบมแบม เรื่องนั้นบ่เป็นปัญหา เดี๋ยวเอื้อยสิรับหน้าให้เอง <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว คันบ่ได้ผัวก็บ่ฮู้จักว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> นี่ล่ะค่ะ ชีวิตการเดินทางกลางแดดกลางฝนของน้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลำบากแน่อยู่ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮาได้หน่อไม้ใหญ่มาตั้งบักหลายหน่อหนึ่ง <laughs> นี่ก็ถือว่าบ่หลุบดอก ถือว่าได้กำไรอยู่ หน่อไม้บักใหญ่ตั้งสามหน่อนั่น ผู้ทางหลังเสื้อสีฟ้าๆ นั่น ผู้กินกับเด้ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะผู้อ้นอัวหมู่นะคะ ตามหลังหมู่มานะคะ นี่พี่น้องเฮาก็มาฮอดบ้านแล้วจ้า ตอนนี้ฮอดบ้านเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพค่ะพี่น้อง มาหยอกหมาก่อน จูดี้ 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 ทำไมน่ารักจัง นี่หน่อไม้ค่ะ สองหน่อ ที่จริงได้สองหน่อค่ะ อีกหน่อหนึ่งให้พ่อใหญ่ไว้ ขอโตไปแกงหน่อไม้กินอีกก่อนเด้อจ้า